สวัสดีครับเรื่องดีชาแนลวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมา ดูการปลูกต้นไม้ป่านะครับในแถวเดียวกันกับแถวยางพาราเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับยางพาราก็เริ่มได้มีการเปิดกรีดแล้วนะครับนี่ครับ เพิ่งมีการเปิดกรีดยางเป็นปีแรกนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ต้นไม้ป่านะครับที่เจ้าของท่านได้ปลูกเอาไว้ก็เจริญเติบโตสวยงามนะครับ ต้นไม้เหล่านี้นะครับอายุอยู่ที่สี่ปีนะครับคุณผู้ชม ก็ จะมีต้นยางนานะครับ แล้วก็มีต้นสักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นยางนากันก่อนนะครับต้นยางนาที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็ถือว่า ต้นใหญ่นะครับอวบอ้วนเลยนะครับสี่ปีนี่ ตรงนี้นะครับเป็นการปลูกในบริเวณต้นที่มันตายนะครับดั้งเดิมจริงๆตรงนี้นะครับจะเป็นต้นของยางพารานะครับแต่ด้วยที่ว่าต้นยางพารามันมันตายนะครับเจ้าของของท่านก็เลยมีการเอาต้นยางนานะครับมาปลูกแทนนะครับ ซึ่งดูสิครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหต้นใหญ่งามมากนะครับ สวยสดงดงามมากจริงนะครับแต่ละต้นนะครับต้นนี้ก็เช่นกันนะครับมีการนำมาปลูกแทนต้นที่มันตายนะครับ แล้วก็พอเห็นว่ามันได้ผลดีนะครับ ต้นมันใหญ่มันทรงสวยนะครับมีเห็ดให้เก็บด้วยนะครับก็เลยมีการนำ ต้นไม้ป่านะครับมาปลูกรอบหลังนะครับ ก็เลยมีชุดเล็กๆนะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับก็จะมีชุดใหม่เข้ามานะครับ เหล่านั้นจะเป็นชุดแรกนะครับที่มีอายุสี่ปีนะครับ ชุดแรกสี่ปีแต่ว่าชุดหลังนี่นะครับก็จะมีอายุสามปีนะครับกับสองปีนะครับก็จะมี หลายระดับนะครับที่ค่อยๆเอามาแทรกมาแทรกไปเรื่อยๆ นะครับ มาดูโซนฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ต้นใหญ่นะครับแถวเดียวกันเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับที่ ผมไปส่องต้นไม้มานะครับผมที่ผมไปเห็นก็ จะเป็นการปลูกในลักษณะที่ปลูกในในแถวตรงกลางนี่นะครับในในร่องยางพาราตรงกลาง นะครับอันนี้นะครับ หลายท่านอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าถ้ามีการปลูกเป็นแถวเดียวกันกับ แถวยางพารามันจะเป็นอย่างไรนะครับภาพก็คือ แบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับการเติบโตความสวยงาม เป็นแบบที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนี้เลยนะครับ ครับส่วนฝั่งนี้ก็ต้นใหญ่ต้นงามนะครับเดี๋ยวผมจะไปเดินแถวนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นเป็นช่วงฤดูฝนนะครับเป็นช่วงที่ ต้นไม้พืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับเขา อยากที่จะเจริญเติบโตเขาก็ได้เจริญเติบโตแบบ สมดังใจเขานะครับเพราะว่ามันมีฝนนะครับฝนเนี่ยมันไม่ได้มาจากฝนแต่น้ำอย่างเดียวนะครับ วันนั้นผมไปศึกษามาเรื่องของปุ๋ยต่างๆนะครับ ปุ๋ยที่เป็นตัว เอ็น นะครับไนโตรเจนนี่นะครับมันมีอยู่ในอากาศด้วย พอฝนตกลงมานะครับมันก็จะเอาไนโตรเจนนะครับที่อยู่ในอากาศ ลงมาด้วยนะครับฉะนั้นนะครับ ไนโตรเจนนี่มันจะทำทำให้ใบเขียวนะครับ ต้นไม้ต่างๆมันจึงมีความเขียวนะครับ มีความเขียวมีความสวยสดงดงามนะครับ ดูแล้วสบายตาสบายใจครับ บางทีเราก็แปลกใจเอ๊ะทำไมเรา เราไม่ได้ ใส่ปุ๋ยทำไมต้นมันเขียวจังเลยนะครับ มันเขียวดูดีจังเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่านะครับ ฝนมันเอาไนโตรเจนลงมาด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ นะ อันนี้จะเป็นต้นว่านะครับ นะครับ ต้นว่านะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นการเกิดเองนะครับ เพราะว่ามันออกมาจากร่องน่องอ่าร่องแถวนะครับ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นการปลูกเนี่ยจะอยู่ตรงกลางพอดีเนาะ เนี่ย เห็นใบสีม่วงๆเข้มๆแบบนี้แล้วดูดีครับ เห็นแล้วคนที่เป็นเจ้าของนะครับ คนที่ ปลูกไม้ป่านี่ก็จะรู้สึกประทับใจแน่นอน เพราะว่านะครับสีม่วงเนี่ยเป็นสีของการสร้างยอดใหม่ที่มันมันสวยเนี่ยคุณผู้ชมครับมันสวย มันก็เลยแบบ ทำให้เกิดความประทับใจนะครับ เนี่ย พื้นที่เหล่านี้นะครับ มีทั้งหมดหกไร่นะครับคุณผู้ชม ทั้งหมดหกไร่ก็จะมีการเอาไม้ป่ามาแทรกนะครับ เกือบเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เกือบทั้งหมดเลย ส่วนที่เป็นหลักๆก็จะเป็น ต้นยางนานี่แหละนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมีหวายเลยนะครับโซนนี้จะมีเห็นไหมครับคุณผู้ชมจะเป็นต้นหวาย นะครับ ซึ่ง ซึ่งผมเห็นน้อยมากนะครับ ที่คนจะเอาหวายมาปลูกครับ ผมเห็นแปลงนี้แหละนะครับนะฮะ ยางนาครับ ทรงสวยทรงดีมากเลยนะครับ เนี่ย ชุดแรกๆที่เอามาปลูกเนี่ยจะเป็นสี่ปีครับกลุ่มนี้จะเป็นสามปีนะครับสามปีแล้วก็จะมีสองปีด้วยข้างหน้านี่จะเป็นสองปีนะครับ ดูตัวนี้ต้นเป็นสองปีนี่ มีมดแดงมาอยู่เลยนะคุณผู้ชมนี่ นะครับมดแดงมาอยู่อาจจะมียังไม่เลยหรอกไม่เยอะหรอกนะครับมีรังเล็กๆนะครับ เจ้าของก็มีการตัดแต่งกิ่งนะครับร่องรอยการตัดแต่งกิ่ง แห่งว่าเจ้าของมีการมาดูแลดีนะครับเพราะว่าปกติแล้วก็มามากรีดยางอยู่แล้วนะครับ มากรีดยางก็ต้องมีการมาดูแล สวนป่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้ำน้ำท่วมขังอยู่นะครับ เป็นบางช่วงเนาะที่จะมีน้ำท่วมขังนะครับ ฝนเนี่ยก็ตกมาเรื่อยๆนะครับฝนตกมาเรื่อยๆน้ำก็ท่วมขัง นะครับบางทีผมก็เดินไม่สะดวกผมก็จะไม่เดินไปนะผมก็จะเดินตรงตรงที่มันมีแบบ สามารถที่จะเดินได้นะครับมีร่องรอยการกินของแมงนะครับ ธรรมชาติของเขานะครับ นู่นนะครับ ดูดีเลยนะครับคุณผู้ชมนู่น ไปถึงนู่นนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับ มีการปลูกแทรกไปหมดเลยครับ การปลูกแทรกไปหมด นะครับอันนี้ก็จะเป็นยางนาส่วนใหญ่จะเป็นยางนาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตรงที่เป็นการปลูกหวายนะ นะครับ เดินไปดูหวาย อันนี้ก็เพิ่งมาลงใหม่นะครับ ได้ปีกว่าๆเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราเห็นนี่เราจะเห็นแต่เป็นต้นไม้ป่าเป็นต้นยางนาแต่เราจะไม่ค่อยเห็นพวกต้นหวายอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นยางนาเนาะนะครับ มาดูว่าหวายเนี่ยมันจะได้ผลไหมนะครับ หวายเนี่ยเอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับ หรือมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ เอาไปแกงได้ครับคุณผู้ชมครับ หวายนี่แกงได้นะ นะครับวันหนึ่งผมไปตลาดช่องจอมนะครับเป็นตลาดชายแดนของไทยกับกัมพูชา นะครับก็จะมีการตัดตัดต้นหวายเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีการแกะเอาแล้วก็เอาไปแกงแกงกินเหมือนกับแกงพวกแกงหน่อไม้นี่แหละ นะครับแต่ว่าหวายนี่จะมีรสชาติขมๆนะแล้วก็สิ่งที่หนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยชอบมันก็เพราะอาจจะมีเพราะมันมีหนามนี่แหละ เนี่ยหนามมันนี่ผู้ชมฟังดูนะ นู่นนะครับมันแข็งนะครับ แล้วมันก็มีหนามเยอะนะครับฉะนั้นคนก็เลยอาจจะไม่ไม่ชอบเพราะว่ามันมีหนามก็เลยไม่ค่อยเอามันมาปลูกในในร่องยางพารา ครับแต่เห็นเจ้านี้แหละที่ปลูกก็ รอดูว่าเวลามันเติบโตขึ้นมานะครับ ครับ มันจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นยังไง ก็เพราะว่าหวายนี่ก็ เห็นว่าเอาไปทำประโยชน์ได้อย่างหลากหลายเอาไปทำเป็นหัตถกรรมเนาะเอาไปสานนะครับไปทำไม้แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเรียนกระบี่กระบองนะครับก็เอาไม้หวายนี่แหละ ไปทำไม้กระบี่กระบองนะครับ ปลูกหวายไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์แต่ทุกวันนี้ไม่ได้เรียนแล้วนะครับกระบี่กระบองก็ เด็กไทยก็หลายคนก็เกิดความสงสัยกันว่ากระบี่กระบองมันยุคสมัยนี้แล้วมันเรียนทำไมนะครับก็เลยมีการยกเลิก นะครับ แต่อาจจะมีบางโรงเรียนที่ยังรักษาไว้อยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นแล้วนะครับไปโรงเรียนต่างๆก็ไม่ถามนักเรียนก็ไม่ค่อยมีคนเรียนกระบี่กระบองแล้ว ครับแต่หวายก็ยังมีประโยชน์นะครับ บางทีเอาไปทำเห็นอะไรเนาะที่เขาเอาไป ตามคาเฟ่ต่างๆที่เขาเอาไปสานเนาะนะครับคล้ายๆกับรังนกให้คนไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่วนหนึ่งก็ทำมาจากหวายเช่นกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหวายนะครับ ยางเพิ่งกรีดปีแรกนะครับน้ำยางก็อาจจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูโซนนี้นะครับ โซนที่เป็นโซนภายนอกนะครับ โซนภายนอกเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับ มีการปลูกเป็นไม้สักนะครับ ไม้สักปลูกแทรกเลยนะครับยางพาราไม้สักยางพาราไม้สักสลับไปเรื่อยๆนะครับระหว่างต้น ยางยางพารานะครับยางพาราก็จะมีไม้สักแทรกด้วย เขาก็เติบโตได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับ นู่นดูดูกิ่งดูก้านของเขา ดูยอดเขาหนึ่งถึงไปถึงนู่นแล้วนะครับ อีกหน่อยก็คงจะทะลุขึ้นไปนู่นนะครับ ปลูกไว้ไม่เสียหายครับถ้าปลูกแล้วเราได้ครับคุณผู้ชม ไม่ปลูกไม่ปลูกมันก็ได้แค่ต้นยางพาราอย่างเดียว <laughs> ถ้าเราปลูกต้นไม้ป่าเพิ่มเราก็จะได้ต้นไม้ป่าเพิ่มนะครับเป็นการสร้าง มูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับให้กับ พื้นที่ของเราให้มากขึ้นนะครับเห็นไหมมองไปทางนู้นก็จะเห็นยาง ยางนานี่เขียวนะครับสวยสดงดงาม ต่อไปไม้สักนี่เนาะนะครับ ผมเห็นเขาแปรรูปขายก็ก็ดีนะราคาก็ดีเลยนะครับ ไม้สักเนี่ยไปทำได้หลายอย่างนะครับแม้ว่าจะเป็นไม้ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งก็ตามแต่แต่สีเขาสวย นะครับ และทุกวันนี้มีคนนะครับถามว่าไม้ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งจะเอาไปทำอะไร คือบางทีเนาะเราเราไปอยู่ใน ในหอพักในอพาร์ตเมนต์ในโรงแรมแบบนี้เนาะ นะครับ พื้นที่แบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เจอแดดนะครับไม่ได้เจอฝนนะครับฉะนั้นไม้แม้กระทั่งไม้อ่อนๆอย่างไม้ยางพาราแบบนี้ก็ตามแต่นะครับก็ยังจะมีคุณค่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้ถูกแดดถูกฝนมันไม่ได้เปื่อยในยุ่ยมันไม่ได้พองไปไหนนะครับ ฉะนั้นนะครับ ไม้นะครับ ไอ้ สักทองนี่นะครับเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน เกิดประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับปลูกไว้เถอะนะครับ แทรกในร่องยางพารามีสวนยางก็ปลูกไปนะครับอยากกินมะม่วงเนี่ยเอาก็ปลูกมะม่วงอย่างนี้ก็ได้นะนี่ เนี่ย วันหนึ่งมะม่วงมันได้แสงได้ปุ๋ยได้อะไรครบถ้วนนะครับถึงวัยของมันมันก็เติบโตขึ้นมามันก็จะให้ผล เนี่ยนะครับอยากกินอะไรสะเดาใช่ไหมนี่ก็ปลูกสะเดาไปเถอะครับนี่ ได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีเสียหายนะครับ บางคนว่าปลูก ลงไปแล้วมันทีมันอยู่ในร่มมันไม่เกิดหรอกนะครับก็เห็นอยู่ว่ามันเกิดนะครับคุณผู้ชม นะครับสามารถไปติดตามรับชมได้หลายคลิปได้เลยนะครับหลายคลิปที่ผมนำเสนอก็ เห็นว่านะครับต้นมันก็เติบโตได้ดีนะครับแม้ว่ามันจะอยู่ในที่ร่มที่อะไรนะครับลักษณะเช่นนี้ นะครับ อาจจะโตช้าหน่อยนะครับแต่มันก็โตพอวันหนึ่งเรา ตัดต้นยาง ต้นยางพาราออกนี่นะครับต้นไม้เหล่านี้นะครับที่มันได้ปีแล้วมันก็จะเติบโตเร็วนะครับชดเชยนะครับ กับเวลาที่มันยังไม่เติบโตมันก็อยากเติบโตอยู่นะต้นไม้ ได้แสงได้อะไรระบบรากมันดีก็จะเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ย อันนี้อยู่รอบนอกมันก็จะได้แสงได้อะไรอยู่พอสมควรเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมจะเอาไว้สั้นๆเพียงสิบสองนาที นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ